สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่หน้าบริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับจะเป็นจุด รถตู้นะครับ จุดจอดรถตู้ไปหลายๆที่เลยนะครับ ก็จะมีไปหลายจุดนะครับไปอนุสาวรีย์ไปงามวงวานไปมีนบุรีไปจตุจักรนะครับตามนี้นะฮะลองดูนะฮะว่าไปไหนกันได้บ้างนะครับ ไปรามคำแหงก็ได้นะครับ
ออก10 นาทีเลย
ก็จะมีไปธรรมศาสตร์นะครับ สุวรรณภูมิไปอิมพีเรียลสำโรงนะครับไปลาดกระบังนะฮะ ไปหมู่บ้านพฤกษาบีพฤกษา12พฤกษา13พรทิสารแก้วขวัญนะครับตามนี้เลยนะฮะ จะเป็นจุดจอดรถตู้1 ใน 3ของฟิวเจอร์พาร์คนะครับ